เป็นบอกว่ารถเข็นหรือว่า
โอ้โห
รถกระบะมาขนไปแล้วกัน
วันนี้ดิฉันเอารถคันใหญ่มาไม่เป็นไรกะว่ากะว่าไม่โทรหาใครนะคะ
โอ้โหสบาย
ซื้อเสร็จปุ๊บกลับกรุงเทพเลยอืม
เดี๋ยวผมจะมุ่งตรงไปที่ไข่ไก่มาเลย <laughs> ชอบกินไข่ไก่นะฮะ
ใช่นะคะแล้วรู้สึกว่าวันนี้เดี๋ยวนะคะ
ครับ
ต่อจากนี้ไปนอกจากจะมีเรื่องของการแสดงแล้ว
ครับ
เราจะมีช่วงสินค้าราคาพิเศษกับช่วงนาทีทองด้วย
ใช่แล้วครับโอ้โหนาทีทองครับ
ค่ะ
ปกติแล้วนะครับสินค้าในงานนี้ครับหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าบูธเนี่ยก็ราคาประหยัดอยู่แล้วแต่ว่านาทีทองเนี่ยประหยัดเข้าไปอีกครับ
อืม ประหยัดเข้าไปอีกเพราะฉะนั้น
ผมไม่รู้ว่าเขาได้แจกฟรีหรือเปล่า
ดิฉันว่าดิฉันเก็บไว้เองดีกว่า
ไม่ไม่แน่ใจนะแต่ว่าผมรู้เลยว่าโซนอาหารเนี่ยต้องมีการให้ชิมฟรีแน่นอนนะครับเลยเชิญก่อนฮะไม่ชิมก่อนนะแล้วถูกใจก็ซื้อกลับไปเยอะแล้วกันนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่ามีอาหารหลากหลายประเภทเลยนะคะ สามารถซื้อกลับไปทานที่บ้านก็ได้นะคะรวมจนถึงเมื่อสักครู่นะคะท่านเลิงศักดิ์ก็บอกไปแล้วนะคะตอนนี้สินค้าขึ้นเยอะน้ำมันนะคะเมื่อเช้าต้องบอกก่อนว่ามาที่นี่นะคะ
ครับ ครับ
เมื่อเช้าเติมมันมาเต็มถังนะคะ
เป็นไงฮะ
พันเจ็ด ปวดหัวเลย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็ถือว่าไปถัวเฉลี่ยกันในซื้อสินค้าราคาประหยัดไง
ค่ะ เออ
น้ำมันแพงไม่เป็นไรแต่ว่าสินค้าราคาถูกก็โอเคอยู่นะครับแต่ถ้าทุกอย่างแพงหมดนี่ก็
ค่ะ ใช่ ก็ไม่ไหวนะ
คนไทยไม่ไหวเลยนะฮะวันนี้ก็ก่อนอื่นเลยนะครับวันนี้ก็ขอเรียนเชิญนะแขกผู้มีเกียรติฮะตรงไปที่
ค่ะ
น้ำดื่มก่อนเลยครับ
น้ำดื่มก่อน
อากาศเย็นสบายอากาศร้อนนิดนึงครับก็ต้องคิดถึงน้ำดื่ม
อากาศร้อนแต่ไม่เป็นไรวันนี้นะคะ คือทุกคนเนี่ยมาซื้อสินค้าเนี่ยนะคะด้วยความรู้สึกแบบดีๆ
ครับ
เพราะว่าเดินไปไหนเนี่ยมองตรงนี้ก็ถูกเนาะมีนอกจากเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคแล้วนะคะ
ครับ
สินค้าเกี่ยวเรื่องของเครื่องเรือนก็มีด้วย
ใช่แล้วครับ
นะคะอย่างบริเวณโซนด้านนี้เนี่ยนะคะก็จะมีทั้งเรื่องของเสื้อผ้านะคะ หรือว่าจะเป็นเครื่องจักสานนะคะก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ มีว่าสินค้าแบบว่าประดับบ้านนะฮะตกแต่งมีเฟอร์นิ่เจอร์ต่างๆครับสวยงามทีเดียวนะครับท่านใดสนใจก็เรียนเชิญด้วยแล้วกันนะครับและเมื่อสักครู่นี้นะฮะเราได้ชมการแสดงสวยงามมากๆครับจากน้องๆฮะโรงเรียน
ใช ค่ะ ค่ะ ดัดดรุณี
ดารุณีครับเกี่ยวกับลำถวายพระพรนั่นเองนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในชุดที่ชื่อว่าเทพบันเทิงครับแต่ว่าน้องๆเนี่ยจะมีอีกหนึ่งชุดครับยังไงก็เดี๋ยวชมกันนะฮะสวยงามมากๆเลยครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับชุดต่อไปจะชื่อว่าฟ้อนมาลัยนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ ค่ะสำหรับชุดนี้ ใช่แล้วนะคะถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ